สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนเด้อสบายดีตอนอัน เท้งๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นเวลา2 โมงเนาะ น้องทีก็เลยตื่นมาก็ คิดอยากกินอันหมักแตงโมเนาะน้องทีก็เลยได้ไป ซื้อมาแตงโมหน่อยนึงเนาะพี่น้อง มาผ่าเนาะ แล้วก็อันมีเสียงงูน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำๆแล้วเนาะ งูควายขึ้นมาหมดเนาะพี่น้องเนาะมาพบกับน้องที่ ช่องน้องทีสาวผุ้ไทยคือเก้าเนาะ วันนี้น้องทีสิพา FC มากินอัน มาแตงโมกันเลยนะพี่น้องตอนนี้กับน้องทีกับอันผ้ามาแตงโมเรียบร้อยแล้วนี่ ออกมาสีหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะป้าเดี๋ยวเรากินกันเลยเนาะ เด็ดค่ะพี่น้องมันเริ่มมากินน้ำเดียว ค่ะ FC ได้ยินเสียงอย่างกับเสียงคนข้างๆเฮือนเนาะพี่น้อง อากาศมันก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมากินน่ะมะโม่เย็น มีแห้งเลยพี่น้อง น้องที่อาจจะเอาช้อน แทงแบบนี้เนาะ อยู่เมืองไทยเขาสิฮ้องว่าซ้อนเนาะพี่น้อง ซ่อมอยู่บ้านน้องที มาเด้อ FC ทุกคนทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทย มากินมะโม่นำน้องทีเนาะแซ่บจ้ะ หลายเติบพี่น้องกินสมุนไพร แซ่บเนาะ น้องทีมักกับหมากโมพี่น้อง โซนบ่ได้ลง บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วพี่น้อง จิกจานบ้านน้องทีก็เริ่มฮ้อนพี่น้อง จังได๋ก็น้องทีก็สิได้เริ่มไปติดแล้วเนาะ กินยั่วๆ นะพี่น้อง นี่ น้องทีมาแต่อันไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง อาจารย์บ่มาก็น้องทีก็เลยมาเนาะ มาแล้วก็น้องทีก็เลยหาซอกแนวกินเนาะ คิดอยากกินหมากโมก็เลยไปซื้อหมากโมมาแล้วก็แช่ตู้ไว้เนาะพี่น้อง มักกินหมากโมเย็นๆ ตอนนี้เรากินหมากหมูแล้วอิ่มเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ แล้วก็คลิปวันนี้ก็ ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอปิดคลิปเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องทีนี่เด้อเพราะน้องทีมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะพี่น้อง ไปแหละบ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ